กรารนมัสการครับปู่
การนมัสการครับปู่
อ่าเจริญเจริญ
ค่ะค่ะไป
มาแต่เช้าเนาะมื้อนี้เนาะ
<laughs> มาแต่เสาปู
อ่า
อืม
ฝนตกค่ำ
ปูปูโทษนัดนะปูว่ามาเอาช็อตเด็ดนะปูฝ่าวมานะปู
สดเด็ดเลยเด้มันสุดท้ายแล้วเด้
ชุดสุดท้ายแล้วเนาะปูเนาะ
มันมีสบาว่าให้ฝันนำเอาเลขฝันนำแม่ปู่มันก็มีเลขฝันเด้บาดนี้มีเลขฝันติดเข้าไปนำ
ค่ะ อันนี้คือคือเลขชุดเต็มเนาะปูเนาะ
นี่ชุดเต็มนี่เขียนไว้ให้เบิ่งนี่
ค่ะ
มันก็สิมี
มีจักตัวครับปู่ชุดเต็มนี่
สิบเก้า สิบเก้าคู่
สิบเก้าคู่ ถ้าสมมุติว่าปู่อยากได้ชุดเต็มนี่สิบเก้าคู่นี่
ไป จัดหมดเลย
ให้กลับบ่ปู่กลับบ่หรือบ่กลับบ่
นะ บ่ต้อง
ไม่ต้องกลับ
เออซุมนี้คือบ่ต้อง
โอ้นี่คือชุดใหญ่
คัน ตัดออกไปแล้วจังกลับเอาคันผู้จัดให้
มาบนมาล่างมันบ่ค่ะปู
มาบนมาล่าง
มามาได้เบิดทั้งบนทั้งล่าง
เอามาเลยเออ
ครับ
คันผู้ คันผู้จัดออกไปให้คัดออกไปให้แล้วจังพากันตัดจังบนล่างเอาก็ได้หรือว่าบนก็ได้
อ๋อ ค่ะ
กลับเอา
กลับเอา
ค่ะ
แต่ว่าคันถ้าผู้อยากกัน อยากได้ชุดใหญ่
คันกลับหมดมันก็บ่ไหวนี่คือผู้
ก็คือบ่ต้องกลับ
ผู้อยากได้ชุดใหญ่นี่ซื้อตามนี้ไปเลย
ไม่ต้องกลับนะปู่เนาะ
มาแน่นอน มาพันล้านนี่กลุ่ม
โอ้มาพัน้ล้านเลยเนาะปูเนาะ
โอ
เบิ่งดีๆแคปหน้าจอไว้เลย
ค่ะ
เอาแคปหน้าจอไว้ครับ เอฟซีเฮา
ตัวตัดให้ตัวสิให้ขีดตัวตัดให้บ่เตรียมไปบ่มันแนมง่ายๆ
ตัวตัวตัดกับสีบ่โค้งสุดท้ายนี่บ่ปู
ก็อยู่โค้งสุดท้ายอยู่แต่ว่าคันตัดร่วมตัดร่วมมันสิมีหลายตัวน่ะ อันโค้งสุดท้ายมันสิตัดเหลือน้อยลงกว่าเก่านั่นน่ะก็จะว่า
อ๋อ อ๋อจ้ะจ้ะอ๋อแต่ว่าอันตัวนี้อันนี้เนาะปูเนาะ
ตัวนี้หันเน้นให้แล้วนี่อันตามนี่นี่เอ้า
มีตัวใดแนวปู โอ้อัน
นี่ที่ขีดไว้นั่นน่ะ
ค่ะ
สบายขีดไป อ่าซุ่มว่าท่าน เออขีดไปตามนั่นละเออตามที่มันมี
อ๋ออันนี้สำหรับเน้นชุดเต็ม
เออชุดเต็มมัน คันเชียวมดก็คือมดนั่นน่ะมาแน่นอน
อืม
เออ
มาบนล่างมันบ่ปู
อืม
มาบนราง
ไม่ต้องกลับพร้อม
คือว่าว่าต้องคิดสิกลับแล้วคันเอามด
อ๋อคันคันซื้อเบิดสุดนี่บ่ต้องกลับเลย
มดตัวตน เออเออเอาแต่ซุ่มเน้นขีดให้เพิ่นเบิ่ง บัดนี้ ก็มีตั้งแต่สิ สิเอาชุดอันนั้นให้เลย
ครับ
เอาชุดเด่นให้เลยบัด
มันมีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด
สิบเก้าคู่ไง
โอ้เหลือ
อันชุดเน้นนี่สิบเอ็ดคู่นี่
ครับถ้าถ้า
อันชุดหมดนี่มันสิบเก้าคู่ ตัดออกมาแล้วนี่คือว่ามามาตัดออกนี่มันสิได้สิบเอ็ดคู่
อ๋อ ครับครับครับ
ธรรมดาเอาหมดมันก็มีกันคนว่าเอ้า คันสมมติว่าผู้มัก หกศูนย์กับศูนย์สี่จังสี่มันก็มีอยู่แม่นว่า
ครับ
สองสี่หมู่นี่
ครับ
เก้าเจ็ดหมู่นี่ก็มีหกสี่หมู่นี่ก็มีจังสี่หน้าซุ่มบ่ได้เอาเข้าไปอันว่านี่
ครับ
ศูนย์เจ็ดจังสี่
<coughs> ครับ
ซุ่มบ่ได้เอาเข้าไปมันก็มีจักตัวนี่ก็มี ศูนย์เจ็ด
ศูนย์เจ็ด
ศูนย์สี่ หกศูนย์ เก้าหก สองสี่ เก้าเจ็ด หก หกเจ็ดจังสี่
ครับ
ลางลางอันมันก็เอาลงเป็นบางคลิปไปน่ะนะ
ครับ
แต่ว่าส้มจับเลยนี่คือ คือว่าสุดนี้นี่คือจับแน่นอนแล้วนี่เน้นให้แล้วนี่
อื
ส้มขีดใต้ไว้นี่คือว่า
ม
เป็นเหล็กฟันธงได้แล้ว
ถือว่าฟันธงแล้วเนาะปูนอนนี่เนาะ
ตัดลงมาให้เหลือหน่อยไหม
ครับโอ้
ตามทุนเขาบ่ ทุนเขามามาบ่ถึงเขาก็ตัดลงมาให้เหลือสิบเอ็ดคูณ
เหลือสิบเอ็ดคู่
ผู้ทุนหลายนี่ซื้อหมดนี่มาบนรางเลยนี่
อืม เอาแคปหน้าจอไว้เด้อครับเอฟซีเฮาครับ
แคปไปแคปไปเออบัดนั้นจะได้เขียน
มันสิมีอยู่ที่ปูเน้นแต่ถือว่าเน้นแหละครับ มีสิมีอยู่สองเก้าหกสามสามศูนย์เจ็ดสี่ สองสามเก้าสามสามเจ็ด สองศูนย์เก้าศูนย์หกเจ็ดสามสี่ครับนี่เหลือสิบเอ็ดคู่
นี่คือสุดใหญ่
ครับ
สุดยังบ่ตัดนี่ สุดใหญ่สิบเก้าคู่ว่านี่ก็ตัดตัดให้แล้วไปสิบเอ็ดคู่
ครับ ได้สิบเอ็ดคู่
ตัดให้ไปบ้านนี่สิตัดจ่อลงว่าเก่าคือโค้งสุดท้ายนี่ตัดให้น้อยหนึ่งบานนี่
คือโค้งสุดท้ายสิตัดลงอีก
อืมสิตัดลงอีก้
โอ ครับเอาค่อยติดตามเด้อครับเด้อ เอฟ ซี เฮา
คือจังเล็ก
แคปหน้าจอไว้
คือจังตัวนี้มันว่า
ครับ
ของของปูนี่ มันก็มาจังสี่อยู่แต่ว่าปัดปูขันมัก โลมันเข้าหลายที่สุดเฮ็ดไป สุดใดมันสิเข้าเก้าสองหลายก็สองเก้านะก็เลยเอาเก้าสองลง
อืมครับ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 
เอาเก้าสองเป็นตัวลง บัดนี้ก็ที่ เขียนโค้งสุดท้ายให้ให้รอสบาก่อน
เอารอก่อนครับรอเบิ่งรอก่อน
รอวะ รอรอสบาก่อนเนาะ
ครับ
สบาก่อน
คือเดี๋ยวนี้ จำปูตัดไปแล้วสิบ เหลือเหลือสิบเอ็ดคู่
นี่แหละตามที่ขีดขีดล่างไว้นี่ละอ่า
ครับเอาแคปหน้าจอไว้เด้อ
มันสิบเก้า
เอฟ ซี เฮาเหลือสิบเอ็ดคู่
สิบเก้าตัดออกมาเหลือสิบเอ็ด
จากสิบเก้าตัดออกมาเหลือสิบเอ็ด
ให้ผู้ใดมีทุนหลายก็ตามไปหมดเลย
แล้วบัดนี้ ปูสิตัดให้อีกมื้อนี้เลยแม่นบ่นี่
เออมื้อนี้สิตัดให้เลี้ยนลงหน่อยก็เก่าเลี้ยหาคู่บัดนี้
อ๋อเอาครับแคปหน้าจอชุดนี้ไว้ก่อนครับ
หาคู่กับ หาคู่กับตัวฝันมานำ
โอ้มีเลขนิมิตเลขฝัน
ค่ะปู
เดี๋ยวนี้มีนั่นแต่ว่าว่าฝันไปปลูกมัน
พร้อมบ่ปูมื้อนี้
มันฝันสองคืนซ้อนอะไรสบาบานนี้บ่สับสนคือแถวก่อน
ฟันจังไดปูบ่บอกให้ฟังบ่ปู
บ่บอกบ่เว้ามันสิยับ
โอ้
อืม
<laughs> ฝันเพิ่นว่าให้แก้เนี่ยมันสิว่าเขา
แล้วที่ว่าเขาบ่ปู
เราบ่ต้องแก้ความฝันเอาเอาแนวทางตัวเลขให้เลย
ว่า มัน มันบ่เป็นอืมมันบ่เป็นคือแถวกันแถวกันมัน
จ้ะเอา
ฝันว่าเตะบอล แพ้เขาสี่สี่สองมันว่าเครียดศูนย์ให้เจ้าเขาว่าท่านว่าเจ้าฟัง
ค่ะ
คันว่ามันนั่นมือรุ่นมากกว่ามีผู้มาตัวต่อว่า ซื้อเลขสี่ศูนย์เห็นได้เลยลางกับฟันสี่ศูนย์ไปเลยลืมสี่สองตัว <laughs> ออกมาสี่สองตัวบัดนี้
เริ่มเริ่ม โอ
ค่ะ
บัดนี้เอาโค้งสุดท้ายไปเลยเนาะ
้
ค่ะปู
ครับครับ
เด็ดเด็ดเลยคือว่าตัดแล้ว ตัดแล้วสุดท้ายนอกจากสิฝันจังๆคือว่าเน้นอีกอีหลีจังสิโทรให้จะบามาอีก
ค่ะปู
คิดว่ามันมันสุดท้ายแล้วล่ะ
อืมค่ะคันคันมีฟันเพิ่มเติม
ครับเอา
อืม
จังไดอีกสิโทรอีกเนาะปูเนาะ
เออจับบนรางเลยเด้อ
ค่ะปู
อ๋อครับ
อันตัวนี้สิขีดบังเลขกลุ่มไปเด้อนี่เด้อ
ค่ะ
เลขกลุ่มมันอยู่พุ่น เลขกลุ่มให้ผู้ใดคือว่ามาแน่นอนบนรางนี่กลุ่มนี่สิบเก้าตัวนี่
จะว่า
มานี่สิตัด
ตัดออกจากสิบเอ็ดคู่เมื่อกี้นี่อีกแม่นบ่ปู่
อืมตัดออกมาอีกบัดนี้
โอ้ครับถือว่าจับให้เลย
จับให้เลย จับคือว่าเป็นบนล่างหรอเด้อบัดนี้นะ
ครับครับ
แต่ว่าสิตัดตัวหนึ่งบนตัวหนึ่งล่างคู่หนึ่งบนคู่หนึ่งบัดจับรวมให้แล้วบัดนี้ก็สิมาตัดว่า คู่นี้สิเด่นอยู่บนคู่นี้สิเด่นอยู่ล่างเท่านั้นนะ
ค่ะ
ครับครับเอาถือว่าชัดเจนครับปู่
อ่าถือว่าชัดเจนเลยเนาะ
ครับถือว่าชัดเจนเลย
บันที่ก็เขียนเรียบร้อยแล้วจับคู่เลย
ครับ
จับคู่เลย
พ่อไปละปูก็ได้พ่ออยู่
พ่อพ่อ มันมาหลาย สาม สี่ มันเป็นเลขตัวเก้านั่นแหละจะบางที่ฟันมาซื่อๆฟันทงมาซื่อสามสี่
ค่ะปู
สามเจ็ด บัดนี้คือสิ เลขชุดนี้ก็เอาไปเล่นน้ำคือกันแต่ว่ามันสิเป็น นี่ตัวฟันธงเลยนะนะฟันล่างฟันบนบัดสามเจ็ด
ครับถือว่าฟันธงโค้งสุดท้ายแล้ว
เจ็ดสาม เลขคู่นี่สิดังอยู่เด้อคักอยู่เด้อสบายเอ้ยเจ็ดสามสามเจ็ด
ดังคักอยู่ค่ะปู
แม่นบ่ แต่ว่าปู่ซื้อลอตเตอรี่ใส่ของไว้หลายแล้วล่ะสามเจ็ดเจ็ดสามมัน
โอ
โอ
สาม้สี่มัน้
จับสลากกินแบ่งไว้หลายแล้วที่ปู่
เอาไว้หลายแล้ว
ปูว่าซื้อใส่ของไว้หลายแล้วพี่น้อง
ซื้อใส่ของคัดง่าไว้พร้อม
ว้าเข่าแล้วเนาะปูเนาะคัดไว้บ่ให้ออกแล้ว
อ้อ
<laughs> บ่ให้ออกแล้วดินต่ำๆอยู่ก็ออกบ่ได้ของ
เนาะปู คัดง่าไว้พวก
คัดง่าไว้เลย
อืม
ได้จักใบปูสามเจ็ดเจ็ดสามนี่ปู
เวลาอยู่นี่เห็นว่าเอาลงมาโซ่แล้วยามันยับไปคือก็
อืม
<laughs>
ไม่ได้แล้ว
พี่น้องเอ้ยปูซื้อลอตเตอรี่นะคะแต่ละงวดเป็นร้อยนะคะเนาะตัวใดปูมาคักๆนะคะอัดเป็นร้อยใบนะคะเนาะ
บ่เอามาโซ่แล้ว ไม่ได้ นี่ก็ว่า
วันนี้ปูบอกมาโซ่
อันนี้
อย่ามันห่วง
ว่านี่สิมันสิห่วงคือบักแตงไว้ท่วงดู
อืมช่วงดูมันสิ
มันท่วงดูมันสิห่วงคือ
<laughs>
ห่วงโอ
บักแตงหน่อยไหม้
ครับ
แม่นบ่ปู
อ่าว่านี้เลข นี่มีหาคู่ตรงนี้จะว่าเป็นบนรางแล้วเด้อ
ค่ะค่ะปู
สิฟันเน้นให้บนรางแค่นั้น้
โอ้ครับครับโอ
ค่ะ
จับคู่มาแล้วแต่ว่า อัน เอฟ ซี ให้ให้ซื้อบนรางนำ
ค่ะ
คือในหาคู่นี่บ่แยก
ในหาคู่บ่แยกแล้ว
คือซื้อบนซื้อล่างเลยครับ
บ่มีจับเหล็กเคียงเหล็กเครื่องแล้ว
โอ
ค่ะอืม
มีแต่สิฟันธงเท่านั้น
้
ค่ะปู
ว่าตัวใดอยู่บนตัวใดอยู่ล่าง
ค่ะ
นี่ คือ มีหาคู่แม่นว่า
ค่ะ
ครับ
ใช้ประกาศตัวนึงไปใส่ที่คิดไว้เลขฟันธงก็เจ้าเบิ่ง คือเลขฟันธง ฟันธงคันแม่นบังไฟก็นับหนึ่งสองสามตัวนั่นล่ะ
ครับโอ้ถือว่าชัดเจนเลยเด้อเอฟ
โค้งสุดท้ายแล้วเนี่ยชัดเจนแล้วเด้อ
ซี เฮา ชัดเจนแล้วปู่เว้า
ฟันธง เป็นบังไฟ
ถ้าแม่นบังไฟกันหนึ่งสองสามไป
หนึ่งสองสามก็ตกไปโลด
แล้วพี่น้องเอ้ย ชัดเจนแล้วมามื้อนี้ชัดเจนครับมามื้อนี้พาเอฟ
มาเมื่อเมื่อสุดท้ายแล้ว
ซี มาตามแนวทางน้ำปู ปูให้ชัดเจนแล้วมื้อนี้
ตัวนี้ฟันธงให้เลยหนึ่งธง เห็นลูกท่องกันไหม เพื่อความชัดเจน ลูกท่องให้
น้องบานเขียนฮอตท่งให้พี่น้อง เพื่อความชัดเจนสันตัว
ลูกท่องให้เลย เพื่อความชัดเจน ลูกท่องไปนี่เด้อฟันท่องให้เลย
อันทงแล้วนะปู
ฟันท่องแล้วตัวนี้ ฟันท่องให้แล้วเด้อนี่เด้อ
อืมครับ
ฟันธงให้แล้วบนผมเด้อนี่เด้อ
โอ้ครับเอา เน้นบนอีกต่างหาก เอาครับพี่น้องเฮา
บน
ครับ
สามเจ็ดบนนะคะเนาะ
สามเจ็ดบนปูฟันธงเลยครับ
ฟันธง ฟันธง
ถือว่าโชคดีครับมื้อนี้ ปูให้ถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายเลย ฟันธงให้อยู่ล่างอยู่บนพร้อม
ถือว่า ถือว่าก่อนหวยออกอยู่หามืออยู่เนาะปูเนาะ
อืม
ไว้พี่น้องได้ไปเลือกจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลท่านอยู่นะคะ
ไปหาหาให้มันได้เด้อ
ท่านท่านท่าน ท่าน
หามันได้ หาให้มันทัน
ฟันบน
เขามานี่หมดแล้วสบายเอ้ยมันหมดอยู่ทั้งทั้งนอกก็มีมัน
สามเจ็ด
ใครอยู่เอาไว้ก่อนตั้งแต่เอาไว้เริ่มก่อนบัดลามาบ่มีเลยเขา
สามศูนย์กับบ่มีแล้วบ่ปู
สามศูนย์กับบ่มีแล้ว
นะ
ลางตัวนี้
ค่ะ
โอ
ฟันธงลาง
้ฟันธงล่างนั่นก็คือสามศูนย์ครับพี่น้อง
ชั่วโมงนี้เป็นร่องเด้อนี่เด้อสามคู่นี่เด้อ
สามศูนย์ โอ
ค่ะ
้
ฟันธงก็มีจังซี่ละ
ครับครับ
บัดนี้เอาสามตัวนะบัดนี้นะ สามตัว
สามตัวบน
สามตัวบน
ครับ
มันสิมี มันก็สิเป็นเลขอยู่กลุ่มเก่ามันเป็นเลขอยู่ มันจึง บ่ได้ ตัวนี้มันก็ตามไปอยู่ มันเป็นเลขนิมิตมือเลขออกนี่นี่แต่ว่าเลขตัวนี้
ค่ะ
เลขนิมิตมือออกเลยมันก็มาจับสูตรมันก็เข้าพอดี
ครับ
บาดนี้ก็เป็น ตัวร่องมากก็เป็นตัวนี้เลยนะ
ห้าสามสี่
แปด สาม
แปด
สี
สาม่ โอ้
บาดนี้ ศูนย์ สาม เจ็ด นี่ตัวฟันธง สามตัวนี่ฟันธงให้ด้วยกันเด้อ
สามตัวบนนี่คือฟันธงตัวนี้แม่นบ่ปู่
สิหาอีก
ศูนย์สามเจ็ด
หลายอยู่สิหานักอยู่ตัวนี้
อืม
อืม
สิโคเล่หาอยู่
หลวงปู่สิเอานักพี่น้อง
เอานักตัวนี้
งวดนี้สิเอาจักแสนปูงวดนี้ปู
คันเขาก็ว่าเขากลุ่มนี่ก็เสียหลายแสนเนี่ย
ได้หลายแสนแล้วค่ะปูอืมปูว่ากัน
คิดว่างวดนี้ทุกตัวที่ให้ไปนี่มาแน่นอน
แม่นบ่ปู
มาล้านเปอร์เซ็นต์เลย
อืมเอาพี่น้อง
ได้นั่งเคลียร์ดินบัดนี้นะเจ้ามือ
หมุนดู
มาหูจักทาง
<laughs>
หมุนดู
สิไป เดี๋ยวเดี๋ยว
ค่ะ
เขียนใหม่บ่
เดี๋ยวเดี๋ยวฟังมันฟังมัน
ปูปูแล้ว
สิฟันส่งให้ เจ้ามือนั่งเคลียร์ดินเลยโอ้ยกูหาเงินใส่น้ามาใจ เจ้ามือให้นัก ตึงไปเลยนี่ ชุมนั้นก็ล่องเอาหันไปบ้านนี่หันไปหันไป
อืม
นี่ท่านั้นละ
พี่น้องนะค่ะแคปหน้าจอนะคะ
สรุป
ห่วยห่วยเริ่มตัวนึงเริ่มตัวนึงเดี๋ยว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 
เอาปูลืมว่าจะ
เลขฝันเลขฝัน
นั่น
โอ้เลขนิมิต
นั่น
ปูปูโทเอิญมา
เออเลขฝันว้ายเริ่ม
เลขความ
เอาโค้งสุดท้าย
เลขฝันตัว
ฝัน
เอานิมิตฝันคือลืมปู
เอานิมิตเลขเลขฝันได้บัดนี้นะ เลขฝันเริ่มเริ่ม เลขนิมิตได้บัดนี้เลขฝันคักๆเลย ฝันสองคืนซ้อนเลย
โอ้นี่ฝัน
เลขนิมิตฝันคักๆเลยนี่เด้อ เอฟ ซี เอ้ยสองคืนซ้อน คืนก่อนกับเมื่อคืนนี่มาซ้อนกันอีกนี่
ค่ะปู
แหงว่าแก่ความฝันในดอกว่ามันตัวใด
อืม ฝันจังใดติ
มันฝันมาจังไดย่าน ย่านมันขยับ
หื
ย่านเลขหนี
ตัวนี้บ่ปู
นี่ละตัวนี้ละตัวฝัน
ศูนย์ศูนย์นี่บ่
เออ
ห่วยคือวางสันปู
เอามันเป็นเลขว่างามกันยังมันมันสิคือที่สองหมดก่อนมันเป็นจังไดก็บ่จัก
เป็นเลขบ่งามมันสิคือสี่สองนี่บ่
อืม นี่ละเลขนิมิตสองคืนซ้อน สามตัวเป็นตัวนี้เด้อสามตัว
โอ้เลขนิมิตปูได้
สิโคเล่แล้วเด้นี่
อืม
มือเอื้อนก็เริ่มเอามันแล้ว นี่ฝันเลย
เลขนิมิตฝัน
เออนี่จากจากมันนี่ละเนี่ยอ่ะ
ครับโอ้
ค่ะ
หันไปหันไป
เอาค่ะ พี่น้องแคปหน้าจอนะคะเนาะ
มี มีกลุ่มหนึ่งให้ตัวนี้มาอยู่ดีสบาย ให้จุนๆมาอยู่ดี
บ่ปู
มี มีสำนักหนึ่งให้มาอยู่มันมาเขาฝันปูพอดี
เอาพี่น้องแคปหน้าจอนะคะ
แต่ว่าสองสูตรเขาศูนย์ศูนย์สองคู่สองสูตรพอดี
แม่นบ่ปู
เออมันแต่ว่ามันมันมันเป็นตัวงามเข้าใจว่า มันมานิมิตเลยเอามาให้
เอาแคปหน้าจอไว้เด้อครับ เอฟ ซี เฮานี่นะครับถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายครับ
เบิ่งเอา อย่าว่าไล่ตาเด้อเลข
นี่ครับ
เลขกลุ่มอยู่บนนั่นเลขสุดเต็ม
ครับเลขชุดเต็มครับคือชุดใหญ่อยู่บน
สุดใหญ่อยู่บนนั่นคิดกันไว้
แล้วก็ ชุดโค้งสุดท้ายนี่ครับมันสิมีแค่
จำนั่นล่ะ
หาคู่เด้อครับเด้อฟังเอาเด้อ เอฟ ซี เฮามีสามสี่ สามเจ็ด เจ็ดสาม สามศูนย์ เก้าสอง
เออท่านั้น
แล้วบนนี่ปูสิฟันไปที่สามเจ็ดครับฟันธงนะครับที่สามเจ็ดนะครับแคปหน้าจอไว้เด้อ เอฟ ซี เฮา
ให้ส่งมาให้เบิ่งพร้อม
แล้วก็ล่าง สามศูนย์ นะครับฟันธงให้พร้อมเด้อครับเด้อสามศูนย์นะครับ
อันนี้เป็นเลขความฝันเด้อค่ะพี่น้องคะปูฝันได้หนึ่งศูนย์ศูนย์นะคะศูนย์ศูนย์นะคะเป็นความฝัน แล้วก็เลขชุดสามตัวนะคะห้าสามสี่แปดสามสี่ศูนย์สามเจ็ดปูฟันเน้นที่ศูนย์สามเจ็ดนะคะ อันนี้โค้งสุดท้ายเด้อค่ะพี่น้องคะพิจารณาเบิ่งนะคะ
แคปหน้าจอไว้เด้อครับ เอฟ ซี เฮาครับ
ไม่ไปยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะเนาะ
ท่านอยู่ครับท่านอยู่ยังอีกหามือ
สามเจ็ดสิว่า
เอาค่ะพี่น้องคะหลังจากที่รับชมรับฟัง ค่ะ หลังจากที่รับชมรับฟังแนวทางนะคะ กับปูมาเป็นทีเรียบร้อยนะคะ พี่น้องก็แคปหน้าจอไว้หยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะเนาะเป็นเพียงแนวทางเด้อค่ะ พี่น้องคะตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้าสิทธิ์หลุดถ้ามักถ้าชอบจังตามบ่มักก็ปล่อยผ่านนะคะเนาะค่ะถ้ามักคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับทางช่องภูผานำโชคเด้อค่ะ พี่น้องคะเพื่อสิหาคลิปดีๆแนวทางดีๆมาฝากตอนพี่น้องนะคะเนาะค่ะ ขอลาพี่น้องไปก่อนสวัสดีค่ะ